กูจะปอดให้มึงส่ำนั้น สายแดกแลกให้มันแน่
บ่มี สบายดีทุกคน หากะเข้ามาพี่น้องจ๋า โอ้ย ยายทองหันแตดแตด
สำบายดีพี่น้อง
แม่นบ่ทันอาบฮอดน้ำซะบ่ฮะ แม่นบ่ทันอาบฮอดน้ำซะบ่ฮะ
บ่ได้อาบน้ำ บ่ล้างแต่เช้า
หันแตดแตดพี่น้อง เฮากะหากะแล้วเวียก เฮากะเข้ามา
มาให้เอ็งพายก็ได้
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เฮ้ย เขาเจ้ามาอันนั้น เอ็งก็สิไปป้อน เอ็งก็หัวป้อน เอ็งป้อนเท่าไร
ยายทองดีใจพี่น้องเอ้ย หอบสิ้นแล่นอยู่แถวงานฮะ ตีนก็บ่ได้ถือเกิบ
ยังกับพันได้ยัง ยัง
หัวก็บ่ได้หวี
ให้เพิ่นแล้วห่อข้าวต้มข้าวตอกก่อนพี่น้อง
แล้วแล้วบ่ห่อนะ
แล้วแล้ว
เฮ็ดหยังกินนี่น่ะ
นี่ก็บ่ได้ล้าง
เออ ยังหมดทุกอย่าง
ซื้อซี้น ซี้นงัวนะ
ซื้อซี้นงัว 500 บาทเมื่อวานนี้
อ๋อ
ใบซาวก็บ่มีบ่ป้า แม่ยายทอง
พอดีปั๊บเลยเนาะพี่น้อง เขาเจ้าขางัววานนี่เพิ่นละเอา
ขางัวเมื่อวาน
งัวมาสู่อันพี่น้องผู้มาห่อข้าวต้มกิน
ซื้อซี้น 500 บาท กะซ้ำสุละพัน เขาเจ้าตั้งให้เอื้อยเนาะ
เออ
เขาเจ้าซื้องัว 2,500 เขาเจ้าก็ซ้ำเขาเจ้าเฮ็ดให้
นี่นะบ่หม่องเขาม้างเฮือนนี้
บ่ เฮือนนี่นะ เฮือนลิ้นนี่
เออ
พี่น้องเขาเจ้ามาแต่เมืองไทย เขาเจ้าขางัวต้อนรับพี่น้องเขาเจ้า
จะเลยไปขอซื้อนำเขา
แล้วขอซื้อนำเขาเจ้ามาไว้
500 นะ ซ้ำพุละพัน
ซ้ำพุละพัน
ว้าย
บักหลายๆ กับพ่อเบิ้ลนี่นะ
เออ
ป้าน่ะเอา 20 โล ซื้อปลาหนองเพิ่น
ปลาหยัง
เอามาให้เอื้อย 20 พันโลดเด้อ มาเลยเอาให้ปลาหนองเพิ่นเอาต้ม
เออ หนองไผ
หนองปลานางบ้านนาบ่อ
เออ
เพราะว่าราคามันนั่นพอพังหั่นนะ
เอาแก่มาใส่กองบุญน่ะ
วัดบ้านของเฮานี่แหละ
เออ เขาทางนั้น
เขาทางนั้น อัน
แก่กองบุญแล้วพี่น้องเตรียมละ เมินตั้งพี่น้อง กินเลย กินข้าวแล้ว กินเลย กินข้าวแล้ว ฮะ
ฮะ
มันอยากบ่
เป็นหนี้
บ่อยาก ถามก็บ่อยาก
แม่ค้าอากาผู้พี่น้องเอ้ย มาขายของ
เมื่อไรเขามาหากะเด่นโซ่แหน่จักหน่อย
เอาคือเพิ่นกินข้าวอยู่ใน
ฝากพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งงานพี่น้องทางอยู่ในเนาะพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น แม่ครัวนะมีไผแน่บ่แม่ครัวนะ มีเอื้อยเฮานี่ขาดบ่ได้ได้เนาะ
โอ้ย เอื้อยบ่สบายเอื้อย
เป็นจั่งใดเอื้อย
ว่านี่ไปหาหมอ
เอาอีกแล้ว
ดังเหม็น
โอ้
ดังบ่ได้เสริมนาง เป็นนั่นสะดวง เพราะว่าดังเหม็น เป็นป่วยใกล้ไผนอนใกล้ผัวก็บ่ได้
มันบาดบ่เอื้อย
เออ มันเป็นบาด มันเป็นตุ่มข้างในนี่
คือบ่เอาใส่หวาน ยิกใส่หวาน
เออ
ยิกหวานใส่
ก็ดังเหม็น ผัวก็ใกล้ก็บ่ได้
ยิกหวานใส่มันก็เซาแหละ เฮาน่ะเคยเป็นแต่ปากสะดวง
ยิกหวาน
สุกเลยข้าวต้มน่ะอยากเด้ บ่ดำ ข้าวต้มสุกแล้ว กล้วยเราเองบ่ กล้วยเราเองบ่ กล้วยเราเอง
บ่ฮู้ บ่ได้เข้าไปหมด
พาพี่น้องเขาไปเบิ่งในเฮือนเนาะ
มากับมันหมอกมันมาอยู่ที่
อ้าว บ่สิมาเห่ากูบาดนี้ กูอยู่มาอยู่เลยๆ ป้าที่โธ่ ห่อข้าวต้มกินข้าวนำ ทีมงานผู้สาวนาโมง มีแต่ผู้หน้าขาวๆ เนาะ <coughs> มีแต่ผู้อุ้มทื่ออุ้มเทื่อมอยู่ กินข้าวกับหยัง กับซี้น เอาเชิญแซ่บ ผู้เฒ่าบ้านนาโมงพี่น้อง ซอยกันไปผึบๆ เฉพาะบ่เห็นเอื้อวัน เห็นแต่อันน้อยอยู่เนาะ เอาเชิญแซ่บโลด กับลาบซี้น เฮากินนำบ่ได้ เฮากินมาแล้ว กินกับปิ้งเป็ด เอ้า มาพ้อเจ๊หน้าแดงพี่น้องเอ้ย แต่พอจังบ่เห็นเพิ่นมานั่งอยู่ในพี้ โอ้ย เอื้อมเถื่อมอยู่โพดโพ เอ้า เอ้า กองบุญสิเข้าบ่นี่ เออ ตั้งไว้นี่ก่อน ให้ผู้เฒ่าเขาเจ้ากินข้าวก่อน กำลังหามกองบุญขึ้นมากองหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เนาะ <laughs> เต็นท์เพิ่นกะเอามาเต็นท์หนึ่งเนาะพี่น้อง บ่ได้เอาหลาย เต็นท์หนึ่ง กำลังกะเกียมงานพี่น้องเอ้ย โดยกะทันหันเนาะ งานก็ได้จัดขึ้น เฮือนไผ จักเด้ มันคือว่าเพิ่นก็สิเข้ามาบ่ เฮ็ดได้ใด กับบักหำมาแล้ว พ่อบักไก่มาเอาลูกนอนอยู่ <coughs> โอ้ เขาเอิ้นไม้มอบ ไม้มอบบ่ หรืออิหยังนี่แหละ เฮาเว้าบ่เป็น เออ เออ ห่อแล้วแหละข้าวต้มนะ ไปพี่น้องออกไปนอก ป้า 100 ปลายโคมบ่เตียง ป้า ตัดกินได้เนาะ มีบักข้าวอยู่บ่เนาะ เพิ่นเมี้ยนเฮือนเพิ่นพี่น้อง โอ้ย ว่าป้าเพียนั่นเอาแล้วบ่ซะ
บ่ได้เอา
บ่ได้เอาซะ
มันราคามันสูงนะ
อ๋อ เอาแต่ปลานิล
มันน้อย เอาแต่ปลานิล 20 โล
กับหมู
กับหมู
กับเป็ด
กับเป็ด
อ๋อ
เพราะว่าอันไปถามราคาโลหนึ่ง 250
ว้าย ก็คือสิขึ้นแท้
240 คันข้ามไปเอาน่ะเป็น 250 คัน
บ่เอาหัวมันเลยซะ
มันได้ปลานิล สิได้จักโล
ปลานิลเฮ็ดได้ได้กิน
แล้วแต่ผู้สิเฮ็ด มอบให้พ่อใหญ่กลมกับผู้แม่ครัวมันยังและเบิ่งแยงนำกันนะ จังได๋จ้ะ
เพิ่นไขประตูฮั้วทางนี้ออกพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่ และมอบให้หั้นแหละ เฮานี่มื้ออื่นมันสิได้บ่ได้วนนำ ก็มันมา
เออ เจ้าก็
เบิ่งนำกันนั่นแหละ
เบิ่งกันเห็นกันแล้วก็มอบให้เขา เจ้าก็ได้
เออ มอบให้ลูกให้หลานนี่แหละ เบิ่งเป็ดไก่
เอาซี้นมันละ
แล้วแต่นี่ว่ามอบให้ซุมลูกซุมหลานนี่แหละ
แม่นเฮ้ย อบ อย่าไปต้มเด้อเฮ้ย อบ แม่น อบเอา นี่ๆๆ ผู้อบแซ่บ นั่นๆๆ นี่ๆๆ
คนนี่แหละ
เออ
ลูกหลานนี่แหละ
มื้ออันมันสลาย
แซ่บ
บ่ ช่วงอันนั้นเฮาจั่งเฮ็ดช่วงบ่าย
ตอนแลงนี่
ใช่ มื้อแลงนะ
เออ บ่าย 2
บ่าย 3 โมงเลย
ใช้โตหมูน่ะ อยากเห็นเด้
โตหมูน่ะเอาไว้อยู่เฮือนเขาเอามาบ่ได้
อ๋อ
หมูน่ะมื้ออื่นเช้า
มื้ออื่นเช้าจะเอามาเฮ็ด เฮาไป
เฮาเฮ็ดโตปลากับอันเป็ด
เฮาไปเกือคู่มื้อ อ๋อ ยามมื้อแลงเฮาก็ไปเกือ ยามมื้อแลงเฮาไปเกือ
ยามมื้อเช้าได้เฮ็ดแต่หมูก็ทันแหละเนาะ เพราะแนวมื้อเฮาสิได้เฮ็ดแต่เดิกเคย
ปลาน่ะบ่ได้ยาก น้ำเพียงของเขานี่เรา
โลเท่าใดก่อน
โล 50 พัน
เพลนเนาะ เฮาเฮ็ดกันปลาขาวกันเนาะ ว่าหมูน่ะยามมื้อเช้ายังเฮ็ดเอา มีแต่อย่างเดียว
มันแล้วมันทั่ว
ปลานี่ก่อน
นี่เด้อ อัน
<coughs> เฮ็ดมันแล้วมันทั่ว เพิ่นก็คือสิดีใจละ ยายทองก็ตายตาหลับว่าสบาย นั่งไห้ บ่ไห้ ดีใจหน่อย กูน่ะบ่ได้ไห้ น้ำตากูย้อย <laughs> ดีใจ
แม่น่ะให้คุยมา
<laughs> ป้า มัน
เหง้าเดียวให้บ่ได้ขุดปีกายนี่เหง้าเดียว
บ่ สิเฮ็ดหวานนำบ่ โอ้ ตัวนี้แหละหมาก มีบักอือเนาะเฮ้ยเนาะ แบบเฮาเฮ็ดเฮือนอีว่านะเฮ้ย คัก
ได้นั่นนี่
บ่มีบ่เนาะ ไผขายบักอือเนาะ
มันบ่มีก็มันก็จังคู่แหละ
เหง้าเดียวพอดีสามหัวส่ำนี่
อ๋อ
นี่แน่นะเฮา อันนี้นะ เฮาบ่ได้ก่นปีกายในแจ้หัวหั่น
ของเจ้าเองบ่
ของเฮาเอง
ตาย มีมันก็บ่บอก ตายดับคน ตาย ก่นเบิดแล้ว
ก็มีได้ บ่ได้ก่นจักเทื่อ
สวัสดีพี่น้อง ติดตาม
กินซี้นหลายจนอ้วนแล้วผู้ ผู้ กินซี้นหลายนะ <coughs> เฮ็ดหวานสาคู โอ้ย เสียดายบ่มีบักอึ คันแม่นใส่บักอึนำน่ะแซ่บป้า โอ้ หมากม่วงก็ย่อยยำย่าง ป้าหลายปานน่ะบ่เดี๋ยวนี้นะ โอ้ย ไป <laughs> ผู้ขายเครื่องก็ขาย ผู้เต็มตาราง โอ้ย ตะหน่าย
เนี่ยเอาเมืออีกเนี่ย
เมือจังได๋
เอ้า โทรศัพท์ คือยังบ่เมือ
เมือได้ไดก็เจ้า
นี่เด้อพี่น้อง เอาเต็นท์เนาะ เอาเต็นท์ เต็นท์หนึ่ง แคบตัด ปิดหนทางเลยเนาะพี่น้องเนาะ หนทางเที่ยวเส้นใหม่ เพราะว่าบ้านเฮามันมีหลายเส้นทางเที่ยวสอดกันพี่น้องเอ้ย ปิดหนทางเลยเนาะ ເຮົາກໍເພື່ອຊິແລ້ວຊັກເຄື່ອງຊັກຂອງ ກິນເຂົ້າອາບນ້ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໄດ້ອອກມາ. ເຈ້ດຳກັບສ່ຽວວ່າບອກມາຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມ ແຕ່ວ່າໃຫ້ເຮັດທຸກຢ່າງວ່າຊັ້ນ ປ່ອຍສ່ຽວຢູ່ວ່າຊັ້ນ. ຊິໃຫ້ເຈ້ດຳໄປລັກຜັກຍາຍທອງຫັ້ນ.
ສວນ ມື້ນີ້ກັບມື້ອື່ນນັ້ນ ສວນນັ້ນ.
ຜັດແດດໆເວີຍ.
ສວນຜັກສ່ຽວສຽນກະບາດນີ້.
ກູຊິເອົາພ້າຖາງ.
ໂອ້ຍ ຈັກຫຍັງແຫຼະເຈົ້າ.
ອີ ເຮີ້ຍ ຜັກເສີມເພິ່ນເອງບໍ່ນີ້ດຳ?
ລາບຫຍັງດຽວນີ້?
ປອງແປ້ງ ເຂົ້າມາແລ້ວເຂົາເຈົ້າແລ້ວຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມກັນແລ້ວ.
ຮະ ອີຫຼອຍວ່າເຂົາເຈົ້າຖ້າອີ່ຫຼີ.
ວ້າຍ ສວນຜັກເພິ່ນກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຳເອີຍ ຢ່າລືມເອົາໄປຄັ້ນສົ້ມເດີ ດຳ ຜັກນີ້. ສາທຸບຸນເດີ ເດີ ທາງເມືອງນອກເນາະ ທີ່ເມດຕາ. ອີຫຍັງອັນນີ້ນະ ເສື້ອບໍ່ ຫຼືສົ້ງ?
ນາງບໍ່ມີແບບແນວ 50 ບາດ ແຕ່ແບບ 10 80 ບາດ.
ໂອ້ຍ ອັນນີ້ມັນລຸ້ນດີ ມັນໃຫຍ່.
ອີຫຍັງ? ມຶງບໍ່ຕ້ອງໄປໃສດອກຊ້າງມື້ນີ້ນະ ມຶງບໍ່ຕ້ອງໄປໃສດອກຊ້າງ ຂາຍຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ໂພດໂພພີ່ນ້ອງ ແນມມາດູຫາຊ້າງ ຊ້າງ ມັນຄືງາມແທ້ບໍ?
ໃຜງາມເຂົາບໍ?
ເອີ ເອົາເງິນມາ.
ໂອ້ຍ ກະແລ້ວຊິຊື້ຊອຍ
ບໍ່ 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 ຫຼາຍໂຕລະ ເສື້ອໃໝ່ຫຼາຍ ເຊົາໂລດ.
ເປັນເງິນກີບກະ 50 ພັນ.
ເຮີ້ຍ ຄັນມັນສຸກກະເຊີມາກິນແດ່ເດີດຳ ເຂົ້າຕົ້ມນະ. ບໍ່ມີໝາກພ້າວຢູ່ ມາຕັດເຂົ້າຕົ້ມເດ້. ບໍ່ມີໝາກພ້າວບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຖາມແລ້ວບໍ່?
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຖາມ.
ຕັດເຂົ້າຕົ້ມ
ໄປຖາມເບິ່ງໄອ້ຊູພຸ້ນລະ.
ຖາມລາວແດ່ເດີ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົາກໍບໍ່ຈອມໝາກມ່ວງເນາະ ມາກິນແດ່ເນາະ. ເອົາ ເກັບໄວ້ສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ ເກັບພາບບັນຍາກາດໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີ. ໄປບອກລາວເປີດເພງໂລດບາດນີ້ນະ. ເຂົາມາວ່າເປີດເພງ ເອີ ເຂົາມາວ່າເປີດເພງຖຶມຖຶມ.
50 ບາດນະ 80 ຕົວນີ້.